คณะพระอาจารย์และทีมงานชวนบวชจากจังหวัดสงขลา ก็ได้ลงพื้นที่เชิญชวนท่านชายให้มาร่วมบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยพระอาจารย์ได้ประชาสัมพันธ์วัตถุประสงค์ของโครงการ รวมทั้งกิจกรรมต่างๆ ที่ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้ทำในช่วงที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ธรรมะทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทั้งยังได้ศึกษาความรู้ในพระพุทธศาสนา ซึ่งจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะ ก็ได้รับความสนใจจากท่านชายสมัครเข้าร่วมโครงการกันหลายคนค่ะ ส่วนทางด้านคณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจากศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยอง บ้านช่องลม จังหวัดระยองค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่เพื่อทำหน้าที่กัลยาณมิตรนำข่าวบุญ โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ไปแจ้งให้ผู้มีบุญได้รับทราบ โดยได้ลงพื้นที่ตามหมู่บ้าน ร้านค้า รวมถึงตลาดต่างๆ เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกท่านค่ะได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยผู้นำบุญชวนบวชทุกท่าน ก็ได้ทำหน้าที่อย่างแข็งขัน ประชาสัมพันธ์โครงการเพื่อเป็นข้อมูลให้ท่านชายแมนๆได้ใช้ตัดสินใจบวชค่ะ และการทำหน้าที่ครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จ มีชายแมนๆหลายท่าน ตัดสินใจกรอกใบสมัคร ท่ามกลางการอนุโมทนาบุญของญาติพี่น้อง และผู้นำบุญชวนบวชค่ะ โดยในขณะนี้นะคะ ผู้นำบุญในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศ ก็ยังคงทำหน้าที่ชวนบวชกันอย่างแข็งขัน ซึ่งทุกท่านค่ะต่างทำหน้าที่ด้วยหัวใจที่ทุ่มเทเสียสละทั้งแรงกายแรงใจ ลุยทำหน้าที่กันอย่างไม่หวาดหวั่น เพื่อสร้างศาสนทายาทสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาค่ะ นอกจากนี้ชายไทยยังได้บวชเพื่อตอบแทนพระคุณพ่อแม่อีกด้วยค่ะ